สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำหมูกรอบนะคะ อันดับแรกก็ต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาใส่เอาหนังมาต้มนะคะ นี่ต้มนะคะ ต้มพลิกซ้ายพลิกขวานะคะ ต้มให้หนังฟูก่อนนะคะ แล้วก็เอามาผึ่งนะคะ ผึ่งไว้ก่อน ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ถ้าไม่แห้งมันน้ำมันมันจะกระเด็นนะคะ นี่นะคะ เราไม่ได้จิ้มก่อนนะคะ ถ้าจิ้มมันจะฟูนะคะ
นี่นะคะ แล้วเราก็เอาหมูนะคะ หนังหมูนะคะ มาทอดนะคะ หมูสามชั้นที่เราจะทำเป็นหมูกรอบนะคะ เรามาทอดนะคะ นี่ใส่น้ำมันน้อยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปเข้าเตาอบลมร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะอาจจะขี้เหร่หน่อยนึงนะคะ สามีเขาหั่นมาเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทอดทีละข้างละข้างให้มันสุกก่อนนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะกลับข้างเขานะคะ กลับข้างเขา นะคะ นี่นะคะ กลับไปกลับมานะคะ ได้สีสวยๆนะคะ ทอดเขาค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอามาตะแคงนะคะ เอามาผึ่งให้เขาแห้งก่อนนะคะ นี่ผึ่งแห้งก่อน แล้วเราก็จะไปเข้าอบลมร้อนนะคะ นะคะ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ไม่สวยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ทานแล้วอร่อยนะคะ
อ้าวนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ ค่ะ ผึ่งแห้งแล้วนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านเราเราก็เอาไปอบ เอาไปตากแดดนะคะ แต่ที่นี่มันไม่มีแดดก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ใส่หม้ออบเลยนะคะ แล้วก็เราก็มากดดูนะคะ ว่าจะเอาประมาณสักเท่าไหร่ อันดับแรกเราอบแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ แค่ ยี่สิบ นาทีเอาทีละ เอ่อ รอบละ สิบ นาทีนะคะ สองรอบก็ ยี่สิบ นะคะ มาลองดูกันนะคะ อีกสิบนาทีผ่านไปนะคะ
นะคะ หลังจากผ่านไปแล้วสิบนาทีเรามาดูนะคะเป็นยังไงนะคะ อ้าวโอเคเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับข้างเขานะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ หลังจากที่สิบนาทีอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะหมูกรอบนะคะ มันไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอาช้อน จิ้มก่อนนะคะช้อนส้อมจิ้มก่อนนะคะเพราะว่า ได้มายังไงเราก็เอาใส่ยังไงนะคะเพราะว่าสามีเป็นคน หั่นก่อนนะคะแล้วก็เลยไม่ได้จิ้มนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันค่ะหลังจากยี่สิบนาทีนะคะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะ นี่ ยี่สิบนาทีทั้งพลิกซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
หน้าตาออกมาก็เป็นประมาณนี้นะคะ เห็นอย่างนี้กรอบอร่อยมาก ลูกชายกินคนเดียวหมดเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ